ความคืบหน้าล่าสุดของคดีหวย30 ล้าน จากเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับหวย30 ล้านไว้ว่า เผื่อใครพลาดบทสรุปศาลชั้นต้นยกฟ้องลุงจรูญ แอดขอนำบทความของแม่มะม่วงมาให้อ่านอีกรอบนะครับ คำพิพากษา 71 หน้าฉบับย่อ จากเพจมะม่วงแรด เมื่อว่ากันว่าด้วยพยานบุคคล วันนี้ม่วงจะขอย่อเรื่องหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้อ่านกันนะจ๊ะ เมื่อเกิดคดีมีเจ้าทุกข์ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ขอคัดลอกข้อมูลทางโทรศัพท์ของครูปรีชา เจ๊บ้าบิ่นและเจ๊พัด ซึ่งมีทนายความอยู่ด้วย โดยทุกคนสมัครใจเซ็นยินยอมและส่งให้ปอท.เป็นผู้จัดการข้อมูลที่ได้มา มีทั้งไฟล์ภาพและไฟล์เสียง จึงถือเป็นหลักฐานที่มาโดยชอบ นอกจากข้อมูลจากปอท.ก็ยังมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์จากบริษัท รวมถึงการเช็คเสาสัญญาณ และพื้นที่ครอบคลุมการใช้งานหรือ cell site อีกด้วย สำหรับ cell site ที่สำคัญคือ โรงแรมริเวอร์แควร์ สัญญาณครอบคลุมโรงเรียนเทพมงคลรังสี หมู่บ้านจงเจริญ ครอบคลุมตลาดเลซิตี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 16:12 น.เจ้บ้าบิ่นโทรหาครูปรีชา ถามเรื่องถูกรางวัล โดยถามว่า 726 ข้างหน้าถูกหรือไม่ ซึ่งครูปรีชาได้ตอบว่าไม่ถูก เป็นเลข 337 ต่อมาวันที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 16:56 น.และเวลา 23:53 น.ซึ่งคลิปหลังเป็นการทบทวนความจำ วันนั้นจำได้ที่ไปซื้อผักอะนะ เร่ไปเอาลอตเตอรี่แล้วก็กดตังค์ให้ตัวเอง วันที่ 4 พฤศจิกายน เวลา 15:42 น.ครูปรีชาคุยกับเจ๊พัด สันนิษฐานว่าเจ๊บ้าบิ่นอาจขายสลากให้คนอื่นหรือเก็บไว้เอง เพราะสลากที่เจ๊บ้าบิ่นขายให้หาหมดแล้ว ยกเว้นชุด 726 สำหรับวันที่ 31 ตุลาคม ครูปรีชาใช้งานโทรศัพท์หลายครั้งมาก โดยอยู่ที่ cell site โรงแรมริเวอร์แควร์ เวลา 8:34 น.ไฟล์เสียง ปรีชาประชุมที่ไหนอะ ครูปรีชาตอบว่าห้องนนทรี ต่อมาเวลา 16:02 น.ไฟล์เสียงตอบผู้โทรหาว่าประชุมอยู่ ต่อมาเวลา 16:36 น.ลูกสาว พ่อเพิ่งเลิกประชุมนะคะ รอแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวพ่อกำลังออกจากหน้าโรงเรียนนะลูก เวลา 16:39 น. cell site โรงแรมริเวอร์แควร์ ต่อมาเวลา 16:41 น. cell site ตลาดกาญจนบุรี มีไฟเสียงตอบคู่สนทนาว่ากำลังไปรับลูก และต่อมาเวลา 16:56 น. cell site โรงเรียนวิสุทธิ มีไฟเสียงมารับโมอยู่โรงเรียนวิสุทธิ ในขณะที่วันเดียวกันข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของเจพัดและเจบ้าบิน อยู่ที่ cell site หมู่บ้านจงเจริญ และครูปรีชาตอบข้อซักค้านทนายจำเลยว่า ไปตลาดเวลาประมาณ 16:30 น.นอกจากนั้นตำรวจกองปราบยังได้ขับรถเช็คระยะทาง และเวลาโดยมีครูปรีชานั่งอยู่ด้วย ระยะทางจากโรงเรียนเทพมงคลรังสีไปโรงเรียนวิสุทธิใช้เวลาประมาณ 17-20 นาทีมี2เส้นทาง ระยะทางจากโรงเรียนเทพมงคลรังสีไปตลาดเลสซิตี้ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที 58 วินาที และจากตลาดเลสซิตี้ไปโรงเรียนวิสุทธิใช้เวลา 9 นาที เมื่อตรวจสอบจากข้อมูลทั้งหมดจึงเป็นไปไม่ได้ว่าจะแวะตลาด เพราะไม่สัมผัสกับ cell site เวลาและไฟล์เสียง ส่วนดุษฎีหรือเจ๊กุ้ง เจ้าหน้าที่ศาลพยานโจทก์ก็มีหลักฐานการใช้โทรศัพท์ในวันที่ 31 เวลา 16:38 น. cell site อยู่ที่ศูนย์ราชการการ รวมถึงเวลาลงชื่อกลับบ้าน 16:46 น.ถ้าไปตลาดต้องใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที แต่ครูปรีชาและเจ๊เกียวให้การว่าเจอเจ๊กุ้ง เวลา 16:30 น.ส่วนวันที่ 27 เจ๊กุ้งลงชื่อออกจากศาล เวลา 17:15 น.ถึงตลาดประมาณ 17:30 น.ครูปรีชากดเงินเมื่อเวลา 17:22 น.โอกาสที่จะเจอกันจึงมีความเป็นไปได้ รวมถึงที่แม่ค้าให้การว่าเจ๊กุ้งใส่ชุดผ้าไทย ซึ่งระเบียบของศาลจะแต่งทุกวันศุกร์ทั้งหมดเป็นการขัดแย้งในสาระสำคัญ ศาลเห็นว่าโจทก์นำสืบโดยหยิบยกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 27 มากล่าวอ้าง เมื่อปรากฏว่าสลากชุดรางวัลที่ 1 ยังวางขายอยู่บนแผงเจ๊พัดในวันที่ 30 พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบล้วนแต่มีข้อพิรุธน่าสงสัย และขัดแย้งกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในหลายประการที่กล่าวมา ข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่า โจทก์ซื้อสลากชุดที่ถูกรางวัลที่ 1 มาจากนางสาวรัตนาพร สลากที่จำเลยนำไปขอรับเงินรางวัลไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์ โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 วงเล็บ 4 โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลย พิพากษายกฟ้อง เอวัง ที่ครูปรีชาบอกว่าจะอุทธรณ์ ม่วงเห็นด้วยค่ะ เอาให้สุดที่นี่ไปเลย เหมือนที่ม่วงเห็นด้วยที่ศาลรับฟ้อง เพราะจบที่เดียว แล้วเอาคำพิพากษาไปใช้ในคดีที่เหลือทั้งหมด โดยเฉพาะศาลแพ่งที่ต้องถือตามศาลอาญา ส่วนพวกที่จะก่อคดีหากินก็ไม่ว่านะ แต่ 71 หน้าที่ม่วงอ่านมา 2-3 รอบ ม่วงว่าท่านผู้พิพากษาท่านน่าจะวางแนวทางไว้เรียบร้อยแล้ว แค่ข้อเท็จจริงว่าครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของตามรายละเอียดยิบยิบที่บรรยายมา ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาสู้แล้ว สำหรับที่ลุงจรูญฟ้องพวกขี้โกง หน้าด้านทั้งหลายไว้ คงอีกไม่นานค่ะ ม่วงแว่วๆว่าขยับกันแล้วเน้อ เปลี่ยนเป็นจำเลยในศาลกันบ้างนะจ๊ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นนะคะ ขอให้ติดคุกไวๆนะทุกคนทั้งแก๊ง ท่านต่อมาค่ะ ตายทั้งทีมลงนรกพร้อมกัน คนสาปแช่งทั่วโลกหน้าด้านจริงๆ รู้ทั้งรู้ความจริง แต่ยังเสนอหน้าอยากจะได้ทรัพย์คนอื่น บ้านผมเขาเรียกคุณอุบาท ท่านต่อมาค่ะ ครูปรีชาชีพจรรองเท้า วิ่งและเดินไม่หยุด เริ่มสภ.การไปภาค 7 ไปนอนคุกกองปราบ หลายวันอยู่ แล้วไปร้องต่อที่ศาลการ ไปร้องศาลแพ่ง กลับไปร้องกองปราบ สำนวนหลุดเดินไปฟังศาลชั้นต้นตัดสิน ผลสรุปออกมา ก็จะวิ่งไปร้องอุทธรณ์เสร็จจากอุทธรณ์ที่สุดท้าย ก็คงกลับไปที่คุก สบายใจ ได้ใช้สิทธิทางกฎหมายหมดแล้ว ท่านต่อมาค่ะ สมน้ำหน้าพวกขี้โกงโดนซะมั่ง เรียกค่าเสียเวลาสัก10 ล้าน ทนายกล้วยน่าจะโดนด้วยนะงานนี้ หวย30 ล้าน มันเป็นมหากาพย์มาเกือบ2 ปี เพราะเจ้บ้าบิ่นที่เข้าใจผิดว่าขายให้ครูปรีชา เรื่องมันเลยเถิดจึงกระต่ายขาเดียว ถ้าไม่หวังของคนอื่น ถ้าความโลภไม่บังตา มันก็จบตั้งแต่แรก คดีนี้โทษใครดีครับ 1. เจ้บ้าบิ่น 2. ครูปรีชา 3. เจ๊พัดและเจ้เกียว แต่ผมก็อยากให้ทั้งแก๊งติดคุกทั้ง4 คนนะ เพราะทำให้สังคมวุ่นวายกับความโลภของทั้ง4 คน ถ้าติดคุกก็จะได้เป็นตัวอย่างคนอื่นๆจะได้ไม่ขี้ตู่ คิดทางไม่ดี ยิ่งเป็นถึงครูยิ่งต้องมีธรรมะในจิตใจ ความคิดเห็นแรกนะคะ ไม่ใช่เข้าใจผิด แต่โลภแรกๆอาจจะลุ้นให้เป็นหัวล้าน แต่เช็ดแล้วมันต้องรู้ว่าไม่ใช่ แม่ค้าที่โลภลูกค้าที่ถูกรางวัลใหญ่ต้องกลับมาสัมมนาคุณ บางเจ้ามีเคสที่รู้จักคนขายประกาศเลยว่าอย่างน้อยๆต้องให้100,000 ทีนี้ขาจรถูกแล้วหาย ทำไมน้อไม่เป็นคนรู้จักสนิทสนมที่ได้ไป กระบวนการปั้นคนสนิทจึงเกิดขึ้น ตอนแรกก็คงหวังแบ่งกันคนละครึ่ง ระหว่างตำรวจ เก่ากับหัวล้าน แล้วแม่ค้าไปขอแบ่งกับหัวล้านอีกที ทีนี้ตำรวจเก่าไม่ยอมเลยยาวไปถึงคุก ในบรรดาตัวละครเกลียดอีเจ๊ที่ไม่ได้โดนกองปราบฟ้องมากที่สุด ลอยหน้าลอยตา สตอฉาดฉานเหลือเกิน ท่านต่อมาค่ะ ถ้าเราถูก เราไม่ให้แม่ค้าค่ะ ถ้ามาประกาศจะเอา นี่เราจะแจ้งความว่าเขาขู่กรรโชกทรัพย์ไปนอนละเมอในคุกนู่นเลย แม่ค้าขายลอตเตอรี่ไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกร้องอะไรทั้งนั้นแหละ ตอนซื้อแล้วไม่ถูก ลดราคาให้ไหมล่ะ ก็ไม่ พอถูกรางวัลจะมาขอเอี่ยวด้วย น่ารังเกียจซะจริงๆ ท่านต่อมาค่ะ ศาลตัดสินเพราะเชื่อตามพยานตำรวจ แต่พยานตำรวจขาดความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่วันที่ทำคลิปเสียงหลุดออกมาแล้วครับ จึงต้องรอติดตามชั้นอุทธรณ์ฎีกาต่อไป ท่านต่อมาค่ะ คดีนี้ถ้าคนพอรู้กฎหมายจะรู้เลยว่าฝั่งตำรวจได้เปรียบเยอะมาก หลักในการใช้ดุลพินิจของศาลในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานในส่วนของคดีแพ่งนั้น 50-50 ฝั่งไหนน่าเชื่อกว่าก็ตัดสินไปตามฝั่งนั้น แต่ในคดีอาญาไม่ใช่แบบนั้นครับ โจทก์ต้องนำสืบให้ศาลเชื่อว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้องจริง โดยปราศจากข้อสงสัย หากยังมีข้อสงสัยอยู่แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะถือเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายจำเลยยกฟ้องไป ยกตัวอย่าง โจทก์ฟ้องว่าจำเลยฆ่าคนตาย มีประจักษ์พยาน พยานแวดล้อม พยานวัตถุ พยานวิทยาศาสตร์ สืบพยานแล้วสอดคล้องกันทุกอย่าง แต่ฝั่งจำเลยมีแค่วิดีโอจากกล้องวงจรปิดของหน่วยราชการที่น่าเชื่อถือ ศาลยังยกประโยชน์ให้จำเลย ถือว่ามีข้อสงสัยยกฟ้องจำเลย สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอสังหาริมทรัพย์ ตามปพพ.แล้ว ใครครอบครองอยู่ถือว่าเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ ฝั่งตำรวจได้ประโยชน์จากข้อกฎหมายนี้ ทางฝั่งครูฟ้องว่าฝั่งตำรวจยักยอกทรัพย์สินหาย ก็ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นจนปราศจากข้อสงสัย ซึ่งว่าไม่ใช่ของตำรวจจริงๆ ซึ่งมันก็ยากมากๆ ยกเว้นว่าจะมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนจริงๆ คดีนี้ ผมฟันธงเลยต่อให้สู้กันอีกกี่ศาลก็ตาม ให้เปาบุญจิ้นมาตัดสินด้วยเลยเอ้า ยังไงฝั่งครูก็แพ้ เพราะถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเด็ดๆ ก็งัดกันมาหมดแล้ว ไม่กักเอาไว้หรอก ส่วนเรื่องพยานคลิปเสียงที่หลายคนบอกว่าหลุดมาจากทางสื่อแล้วทำให้ทางฝั่งตำรวจไม่น่าเชื่อถือ อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยครับ พยานหลักฐานต่างๆ ขอเพียงนำมา เข้ามาในสำนวนคดีให้ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้ว ต่อให้หลุดไปถึงสื่อไปถึงอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่เกี่ยวทั้งนั้น ท่านต่อมาค่ะ คดีแจ้งความเท็จจะจบเมื่อไหร่ ส่วนอุทธรณ์ฎีกานี่อ่านกฎหมายดีๆนะ ศาลยกฟ้องเพราะไม่มีข้อเท็จจริง โจทก์คือครูจะอุทธรณ์เรื่องอะไรต่อ ไว้ตอนตัวเองเป็นจำเลยคดีแจ้งความเท็จ กรรโชกทรัพย์ แล้วก็ค่าดอกเบี้ยที่ไปอายัดเงินให้เขาเสียประโยชน์ จะล้มละลายจะติดคุกแล้วค่อยไปสู้สามศาล จะได้นอนคุกอย่างภูมิใจ